โดยโดยได้ได้ได้
โอ้ยแสงว่าไงเนาะ
แต่ว่า อันนั้นคนยาก มันเขาเลิกคนเฮ็ดเองหรอก
อ่ะ
เออ
เอาเพิ่นฝากมา เอาซอง
วัดแต่วัด
บ้านก็มีงานคือกัน
อืม
คือกันโอ้ยเขา
ติดงานคือกันเนอนตาดอง
ไปว่าคนท่า สันตามที่เนาะ ผู้ขาเฮ็ดคือเฮ็ด
สบายดีพี่น้อง
เอาไว้กับซาม
ชามมันก็มีแต่ชามใหญ่
อิหยังมันตัวนี้ ยำหยองยำเหนียง
สวัสดีค่ะ ตกใส่หมดลูกมา หมดเถอะหัวแม่
งอแม่
โอ้แม่
ก็เบิ่งตีแล้วมันมีหำบ่
มันมีคือสิบเหลือ
เขาจะต้มแล้วเนี่ยต้มแล้ว
เอามาซอย
ลากลากลาก มีแกง
แกงแกงบ่
จอยเอามาซอยเลือด
อันนั้นสิเป็นแกงแม่นบ่สิเฮ็ดแกงบ่ คนช่วยงานทางนี้ก็สิเมื่อยไปหลายมื้อเติบอยู่ดอก เพราะว่ายังอีกหลายมื้อ สู้อยู่เจ้
พูดพูดกระซ้ำนั่นน่ะ
จ้า
หือ
พูดกระซ้ำดำกระซ้ำเอาหมอก็ได้
มื้อเช้าฉันก็นอนตีสี่นะคะฉันได้นอนครึ่งชั่วโมงชั่วโมงเดียว
เราไปปลุกนางพี่น้องเอ้ยนางเป็นบ้านอนจักว่าแนวใด
ฉันนอนอยู่ใต้บันไดคุณแม่ว่าลุกไปเถอะไปนึ่งข้าว
สโล อือ อืม
ฉันนั่งก็ลบฉันก็เลยแล่นไป
อ่ะสโลแกนแหน่หน่อยหนึ่ง พอ อั่น
เอาเคียงมาอีกจ้อยเคียงสองสามอันนะ
บรรเทาความเศร้าในงานแหน่
สวัสดีค่ะ มรากากีตา ราชนีในในครัวจ้ะบนในทุ่งนานะครับนี่
<coughs> ตะคอนกระเป๋าตัวหนึ่งเลยซะ หึ
อุ้ยแม่นี่อยู่ในงัวกลายมาอยู่ในคน อืม อยู่ข้างในบริษัท
คือบ่เอาตั่งสูงนั่นลงมานั่ง ตั่งสูงก็มี
สูงแห่งใหญ่
อื้อ อันนี้เขาเจ้าสิเฮ็ดลาบแล้วบ่เจ๊หรือจั่งใดหนิ
รับ รับข่าว
บุกเคียง
แล้วสาว เจ้าคิดซอยดูเขียดต้นนี้เห็ดอะไรอันนี้ เขาบ่ท่านได้ต้มบ่ท่านได้ตองเลยบอก
เอาก็ไป
ตั้งดีดีแหน่ว่า ดึงดับดึงดับอยู่
อันนี้เขาต้มอะไรได้สิยัง บอก ต้มแล้วก็เอามาใส่
เซ เลียเคียงอยู่โอ๊ย ได้ฝันหยังอยู่ หึ
ไม่มีเวลาฝัน
คุณพ่อเลาบ่ได้มาบอกเลขเลยติ
นางอุตส่าห์ไปเคาะจุดธูปแล้ว พอเอ้ยบอกลูกโปรดพาลูกหลานเด้อ
สร้างหยังไป อืม
บอกเลขสามตัวนั่งเงียบจริงเลย เมื่อวานพี่น้องเขาเจ้าพากระถือเลขว่าสั่น แต่คนละห้าบาทคนละพันกีบ
บ่ถือ บ่ถือกับนาง
แต่เขาซื้อตอนไหนก็ผมจะบอกนาง
บ่สะกิดกันเลยเนาะ
มันเต็มวะ ยกแรง
ก็เบิ่งแต่ควรคนกับหวดดีกว่าว่า เบิ่งหวดใหญ่กว่าคน
เล่นบ่เป็นดอกข่อยว่าซานจะสอดเจ๊ไปนั่งเฝ้าผู้ชายบ่เจ๊น่ะ จะรอจะเพิ่นมานอนเพิ่นดอก เดี๋ยวไปเพิ่นยังตอนเหงาอยู่กับไอ้จานนุกอยู่
อืม
ไปนั่งเฝ้าแม่เอิญ
อืม
ก็เลยหนักกะลีโลโพดโพ
อืม
ได้เฮ็ดหยัง
นางบอก
ไว้พอพอ ปลาไว้หัน
นั่นแหละพักแล้ว
สิมาขัวข่าวตอกแตกไวไว ปลาจานนั่น
มันก็แม่นนาทีนะก็ล้างจานเลย
หน้าที่ตัวบ่ไปล้างจานนะหมอนี่โอ้ย
ใส่เกินนะลูก
ปลาตัวลูกไผ่นี่
ใส่เกินนะ
หืม บ่มาให้มากองฮีดแน่ลูกไผ่ กินข้าวแล้วแม่
โอ้หนึ่งสองสามข้ามไปเลย
ตลาดมันบ่มีกบบ่มีเขียดเรือบ่
โอ้จะมากินไปหา ครับหัว
เป็นอะไร
แพ้จะนอนแต่น้ำ ลูกกับเมีย
หืม
ตกลงมันสิให้บวชมาบวช
กินสองสามข้ามไปเลยไปเลย
หัว
นอนหลับอยู่
โอ้ยจักสิหลับในใดเนาะ
ผมหมดแล้ว
ช่วยเจ้านอนก็สิไปนอนพักผ่อนเพื่อน
บอกมันดอก
บ่รู้
อืม
สิหลับในใดสิบสองโมงหกโมงมาก็ลุกไปปลุกมึง บ้านนี้มันก็สื่นตานอนแล้วเปิดสิไปนอนเปิดสิเสื่อมมันก็บ่หลับบ่นะ
ไปปลูกเฮาเพราะว่าเฮาเป็นบ้านอนอยู่
มันก็บ่หลับ
พี่น้องเพิ่นถามมาเป็นแนวใดว่าซั่นเป็นห่วงเฒ่าแม่หั้นแหละ
กูก็มากินนั่นดาดชีน้ำเปื่อยอ่องสอง
อืม
สามคำแต่เลิกเลย
พี่น้องที่ที่ที่ติดตามเพิ่นว่าเพิ่นเป็นห่วงเฒ่าแม่
หัวสมองแก
สภาพจิตใจ
ตาปีแต่เขย่าเขย่าเขย่า
เฒ่าแม่ก็โอเคอยู่พี่น้อง
ไม่ใช่ใครไปเอา
แต่ว่าเพิ่นยังกินข้าวบ่แซ่บ
มาแล้วก็ซักยา
กินข้าวบ่แซ่บแล้วของนอนบ่บ่อิ่มผู้มึงดูผู้
เออ
ลิ้นนะ
นอนบ่อิ่ม
กินหมาก เราก็ยังกินข้าวบ่แซ่บคือกัน ข้าวสารนี่ไปซีมาเพิ่มบ่ซั่นบ่หรือจั่งใดเกาะ
หมอได้ท
เอาแล้วสิ
ำหมอวิภา
เราสิไปเมืองเลยเดี๋ยวนี้ สิเข้าตลาดอีก หาซื้อผักซื้อหยัง กลับมาก็สิมาเอาน้ำแข็ง
เก่ามัน
เอาเฮาก็ไปป้ากันเหตุเนี่ยแล้วค่ำก็แล้วแม่สิมา
อืม
คนห่วยแน่แล้วจะเอาคนมาลายเป็นหุ่นบ้านห้องเขาโอ้โห บ่นั่งบ่นอน
จักหน่อยนี่เขาก็มาแล้วนี่นะ
อ้าว
ถุงยางนะมะลิอยู่ในนี่มึงดูนี่บ่แล้วละหาบ่เห็น อีแม่น่ะเราบ่อยากอยู่กลัวพี่น้อง คนหลายเพิ่นบ่มักคนหลาย
บ่กลัวแล้วเฮากับ
ร่างกายบ่อันนั้น
กลัวบ่อยากนัวปานนั้น
อืม
เต็มที่เลย
เฮาก็อยู่เฉยๆไปก่อน
หมอเก้านุ้ยพา
อยากไปก็ไป
อืม
ก็กูก็ให้
เดี๋ยวเราคั่วข้าวก่อน
แนวกินก็ให้เขาเอาไว้
แนวกินน่ะเราสิบ่ซื้อหยังเราสิซื้อแต่หวานซื้อหวาน
ไปซื้ออีหยัง
ซื้อหวานมาใส่พาเพลเขาว่า
ป้าแม่งลงไปแล้วคือบ่ขึ้นมาจากเถื่อเนาะ
อะไรหมวกแล้วนะบัดนี้นะแม่
กับอิหยังแหน่วะ
อะไรหมวก
ผลไม้บ่
อันนั้นได้หมวกแล้วนั่นได้
บ่ผลไม้น่ะยังอิหยังแหน่
เห็นให้เล่าแล้ว
หมวกลายในเทียงหั่นแหละ
บ่จอย
ต้องไปไว้
หมวกอัน ละเอาน้ำบักแพทน่ะได้ให้เล่าแล้วบ่
แต่แล้ว
หมวก หมวกคือหมวกกะหายูน
แต่งตัวดีดีแหน่ สภาพใดก็สภาพนั้นโลดพี่น้องเอ้ยบ่ได้สนใจกับการแต่งตัว
กินข้าวมื้อละเทื่อ
อืม มันแบบบ่ได้สนใจเลยบ่ได้โฟกัสเรื่องการแต่งตัว
เอานะแม่ทงนะ
เอาโฟกัสแขกผู้คนมากินมาทานนำ
หากินข้าวกินน้ำแล้วก็ไปนะแม่แต่เช้าแต่เช้า
มากกว่า เทื่อมาก็คนเต็มตึ้งไปก็เพื่อสิแล้วง่ายแล่นหั้นแล่นนี่อยู่
อืม มึงสิไปกับไผ
<coughs> กับเสี่ยวเนาะ
ไปหากินข้าว
<sighs>
ให้เขาเอาหญ้ามาให้ก็บ่ได้เนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ยต่วนหาก็มาล้างจาน ต่วน มึงเลิกวงแล้ว
มันเอามามื้อน่ะบ่ได้เอามันมาลายกองเต่งๆมื้อนี้คือ
โอ้
บอกแล้วมันขึ้นมาหาบ่ฮู้เรื่อง มีใครสั่งมาหนึ่ง
โอ้ยอองบอกเขาแล้วบ่ มาคอยมาแล้วบ่เห็นมัน
มายืนเผาเมียอยู่เนาะซูนี่บักขอดบักต้น โอ้ย นางผู้เมียก็นั่งนิ่งอยู่ได้ อืม
ผัวไปใส่จ้า
โอ้
หยุดออง
ไปเอาใหม่ไปเอาต้มใหม่กับ
มีดนี่ซื้อมาเพิ่มอยู่นี่ บ่เพิ่มก็สร้างเนาะ มื้องานมื้อนั้นจั่งว่าใหม่ ตอนนี้ใช้ส่ำใดก็ใช้ไป กินข้าวแล้วเจ๊ เจ๊สันข้าวหรือยัง เอฟ ซี เป็นห่วง เออข้อยลืมเอาให้เจ้าเจ๊เอาเงินนี่
พี่ลำยองเหรอ
จักแล้วไผสฝากมาสองพันนะ
กินทานกับพ่อใหญ่พันหนึ่ง
โหอ่านไปแล้วโอ้ย เป็นตาซัง
ขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณสื่อด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ลำยองใจดีด้วยจ้าคุณลำยองนะจ้าคนอื่นเอิญนางหน่อยเอิญพี่ ขอให้สวยวันสวยขึ้นด้วยจ้า ร่ำรวยวันนี้และวันหน้าจ้า
ออนซอน
พี่ลำยองใจดี
โอ้ย <laughs> เอ่อ หลายคนก็เป็นห่วงเฒ่าแม่มันเนาะ ขอบคุณหลายๆที่เป็นห่วง เลาสิอยู่ครัวบ่ได้เฒ่าแม่นะ ก็คือสิอยู่บ่ได้เพราะว่า เลาก็ร่างกายก็บ่ได้ แข็งแรงคือซุมเราหั้นนะ แล้วจักหน่อยนี่เลาสิไปอยู่ อั่น อยู่นำยายเงิงไปอยู่เรือนยายเงิง จนเจ้าของ อ่า เอ่อ จนแบบว่า เอาเฒ่าพ่อลงป่า แล้ว ก็จั่งสิมา อยู่ครัวกันบ่ได้แล้ว ร่างกายบ่แข็งแรง มันแพ้
เสีย
มันแพ้กัน
เสียให้แต่งตัวพี่น้อง เบิ่งผมเมาเนาะ ปานนี้จะให้แต่งตัวดีๆจังซะ
ผมเราบ่ได้สระ
สาแล้วบ่ทันละมี โพด
เดี๋ยวขัวข้าวก่อน คือจั่งว่ากระทะเราก็ซื้อมาเมื่อวานนี้นะ บ่ เอาหม้อนี่บ่
หมอมันโทรธนาคารมันแบบ
เออเพิ่นบ่ให้หมอฮ้อนเพิ่นเอาเขาลง
แล้วยังว่า หาธงมาใส่แล้วไปเปิดใจ เปิด
ยังบ่ทันแล้วทันถั่วยังสั่มพี่น้องเอ้ย แล่นเข้าเมืองต่ออีกแล้วหน้ายังบ่ทันล้างฟันยังบ่ทันแปรง น้ำยังบ่ทันอาบเลยข้าวยังบ่ได้กิน จวดจ้าดไปเมืองต่อ ส่ำนั้นเด้อพี่น้องขอบใจหลายๆทุกคนที่ติดตาม